สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวเทรลเลอร์คันนี้กันนะคะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เทรลเลอร์ลากจูงนะคะ คันนี้ไซส์นะคะ ขนาดบรรทุกเป็นรถไถนะคะ ตัว L50 นะ L50 L52 นะคะ ตัวนี้นะคะของคูโบต้านะ สเปคตัวนี้นะคะ หน้ากว้างนะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ความยาวนะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ สเปคที่แจ้งนะคะ เฉพาะพื้นที่ใช้งานด้านในนะคะ เฉพาะพื้นที่ใช้งานด้านในตรงนี้นะคะ 2 เมตรคูณ 5 เมตรนะคะ เฉพาะพื้นที่ได้ใช้งานด้านในตรงนี้นะคะ ตรงด้านท้ายนะคะ เราจะมีท้ายลาดให้ต่างหากนะคะ ด้านท้ายนะเราจะมีท้ายลาดให้ต่างหากนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้อีก 30 เซนนะคะ ก่อนที่จะเป็นบันไดขึ้นลงนะ ตรงนี้เราจะมีให้ต่างหากนะคะ ตัวนี้2คาน4ล้อ ดุมล้อรถกระบะนะคะ ตัวนี้ชุดใหม่ชุดยางใหม่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้มีทะเบียนด้วย มีชุดทะเบียนให้ครบชุดเลยนะคะ มีทะเบียนให้ครบชุดเลย สเปคหน้ากว้างนะคะ สเปคหน้ากว้าง 2 เมตร ความยาว 5 เมตรนะคะ มีชุดทะเบียนให้ครบเลยนะคะ มีชุดทะเบียนให้ครบเลย ตรงนี้ราวข้างนะคะ ลูกค้าเอาให้เพิ่มนะคะ เป็นราวข้างนะคะ สูงอยู่เท่าซุ้มล้อนะคะ ราวข้างสูงอยู่ที่ซุ้มล้อ เท่ากับซุ้มล้อเลย สูงเป็น2เส้นแบบนี้นะคะ เป็น2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดหัวไว้แบบนี้นะคะ เปิดหัวไว้แบบนี้ลูกค้าจะไปต่อเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจะไปต่อเพิ่มเติมเอานะคะ ไปเสียบไม้เสียบอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะทำแบบนี้นะ นี่นะคะ อยากได้แบบไหนต้องการแบบไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันอยู่แล้วนะคะ เราสามารถทำตามที่ลูกค้าต้องการที่ลูกค้าต้องการใช้ได้เลยนะคะ เราสามารถทำตามที่ลูกค้าต้องการใช้ได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คันนี้เตรียมจะส่งให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนครนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คันนี้ไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เตรียมจะส่งแล้ว ใครกำลังมองหาเทรลเลอร์ลากจูงนะคะสำหรับบรรทุกแมคโครรถไถนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันเลยนะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันเลย ตามคิวตามออเดอร์ของลูกค้าเลยสั่งงานนะคะ 7-15 วันรับรถได้เลยนะ 7-15 วันรับรถได้เลยนะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคัน สีสามารถเลือกได้นะคะ ชุดทะเบียนสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ร้านมีบริการทำชุดทะเบียนให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้สองคันนี้ไซส์เท่ากันเลยสองคันนี้ไซส์เท่ากันเลยนะคะ สองคันนี้ไซส์เท่ากันเลย กว้าง 2 เมตร ยาว 5 เมตรนะคะ2คูณ5นะ มีท้ายลาดด้านท้ายแล้วก็มีบันไดขึ้นลง ชุดไฟมีให้ครบเหมือนกันนะคะตอนนั้น2คัน4ล้อดุมล้อรถกระบะเหมือนกันรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 4 ตันเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็รอนะคะ รอคิวเตรียมจะส่งแล้วเหมือนกัน รอคิวเตรียมจะส่งแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้2คันนี้ไซส์เท่ากันเลย ต่างกันที่ซุ้มล้อ ต่างกันที่ซุ้มล้อนะคะ ไซส์เท่ากันเลย ไซส์จะเท่ากันเลยนะคะสองคันนี้ต่างกันที่ราวข้างนะคะ มีราวข้างหนึ่งเส้นสองเส้นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะคะ ปกติแล้วจะมีให้อยู่ที่หนึ่งเส้นนะคะหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมพิเศษนะคะ เพิ่มเติมพิเศษอยากได้เป็นสองเส้นแล้วก็เปิดหัวไว้เพื่อเสียบ ไปเสียบเหล็กต่อได้นะคะ เพิ่มเติมนะ ลูกค้าไป ต่อเพิ่มเติมเอาเองได้เลยนะคะ โอเค คันนี้เตรียมจะส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ใครกำลังมองหาติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย ใครกำลังมองหานะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคัน อยากดูอยากชมผลงานนะคะ เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หน้าร้านจะมี standby นะคะ งานที่เสร็จแล้วนะ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ งานที่เสร็จแล้วเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ